สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC แฟนคลับสาวน้อยครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้บุกร้านแองจี้บิวตี้ครับซาลอน จองคิวไว้ข้ามปีครับกำลังว่าง <laughs> แม่นบ่จองคิวไว้ข้ามปีกำลังว่าง มาแล้ว สวัสดีค่ะ ต้องจองคิวไว้ข้ามปี ถึงจะได้คิวนี้
จองคิวข้ามปี
จองคิวข้ามปี ปิดวงพอดีจึงจะได้คิวนี่ปัง มาแล้วนักเลงคัก
แล้วค่ะ
จอดอืมเธอจะทำอะไร
ของเธอ
ฮะ
เนี่ย
จะทำหยังซาหัวบ่
เออเธอตัดก่อน
นี่ตัดก่อนบ่
ได้
โอเค
เชิญนั่งค่ะสวัสดีค่ะบริการ
เออต้องมาต้องให้คุ้มเด้เพราะว่าปีหนึ่งจองสร้างได้เทื่อเดียวเด้
คิวเบอร์สามสิว่างเนาะ
อันนี้เนี่ย
เออ
ถอยถอยลงถอยลงถ้าไม่ปิดฤดูกาลไม่ได้อยู่นาน
อ้าว
กันยาเหรอ
กันยา
กัน
กันยาก็เปิดแล้ว
กันยาก็เปิดเดินสายอีกเหมือนเดิม อันนี้ดี
ถึงว่ามันจะบ่คืนหรอ
ว่ามันมันจะออกแบบไปคือจังแอนออรดีบอก
น่าจะใช่เจ้าของเตามันจะเรื่องมากไง
เออ ช่างนี่รอบ รอบนี้ช่างเปิดร้านกี่เดือนครับเนี่ย
ยังไม่รู้สภาพตัวเองว่าจะได้เปิดร้านกี่เดือน <laughs> ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าจะได้เปิดร้านกี่เดือน
พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยใช่ไหม
พรุ่งนี้ยังไม่รู้เลย
ตรงนี้ยังไม่ไม่รู้เลย
อาจจะไม่ได้อยู่
ใช่
ติดตามได้ที่ Facebook ส่วนตัว
ใช่จ้ะติดตามได้เฟซบุ๊กส่วนตัวช่างจะโพสต์ตลอดว่าช่างเปิดร้าน
อ่า
ถ้าวันไหนอยู่คือโพสต์เปิดเปิดร้าน
อ่า inbox เข้ามาได้
ใช่ถามได้ว่าว่างไหม
inbox เข้ามาจะ
ต้องถามก่อนว่าว่างไหม
ใช่ต้องถามก่อนว่าว่างไหม
อ่า
ถ้าไม่ว่างก็คือไปทำงานข้างนอก
อืม
ไปเราจะสบาย
ได้ ครับ สอบทาง
จะส่งไป
นี่
ถ้าไม่อยากเสียเงินถือเบียร์มาสามขวด ให้ช่างได้
ไม่ไม่ต้องบอกว่า
ช่างบอกว่าช่างเดินเดินด้วยน้ำสามขวดเป็นอย่างน้อย
เดี๋ยว ลูกค้าต้องถือน้ำเย็นๆมาด้วยนะคะเพราะว่าที่ร้านเราไม่มีแอร์นะคะ
ไม่แอร์
ผมก็จะ
น้ำนี่ต้องเป็นไม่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 ขวดขาวก็ขวดน้ำตาล
ใช่ขวดเขียวก็ได้
ผมก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ทีนี้ ก็จะเป็นสับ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 ใช่ไหม
นี่
ลูกค้าสามารถถือน้ำมีฟองมาก็ได้นะคะ ร้านเราไม่มีแอร์
น้ำสีทอง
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 ฟองสีขาวมา
ฟองสีขาวเขาเรียกอะไรนะ น้ำใสใจจริง
น้ำใส่ใจจริง
มาตอนนี้จะเลยยิ่งดี
แต่ว่าหน้าห้านวันนั้นนี่ทั้งหน้าใจจริงนอนเต็มเลยนะ ปิดเดินออกไปโอ้โหทั้งนอนหลับคาเก้าอี้ทั้ง
แต่ยังว่าจียางไปหอมหันเนาะปลาที่บ้านหักนอนจนจะบา
เรานอนเตรียมขึ้นรถเมื่อเด้
เออ
เราบ่ไหว
แต่ว่าเขาก็ตื่นขึ้นมาจอยอยู่นิดนึง
อืม แล้วเขาก็แบตหมดต่อ
แล้วเขาก็แบตหมดต่อ แต่เราคือแบตเกือบหมด เกือบตุยอุ้ยสู้ชีวิตมากเลยขับรถมาถึงบ้านได้ไงก็ไม่รู้
จริง ดูตาแบบคือคนแบบพร้อมรับแห้งเลยนี่
ไปไม่ได้แล้ว
ตั้งแต่ขายเสื้อแล้ว
เอาละครับฝากพ่อแม่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับอันนี้มา
เออ รับสภาพตัวเองไม่ได้เลยจริง
จริง
ตัดผมที่
ที่รับสภาพตัวเองไม่ได้เลยจริง
ร้าน Angie Beauty ครับ
สู้แหง
จองคิวไว้หนึ่งปีครับ
มาถอน
เพิ่งว่างครับ หนึ่งปีได้ตัดหนึ่งครั้งนะครับ
ไปไหนมา ยังเอาพรุ่งนี้เอามาวันนี้ซื้อเวียดด้วยเบอร์เดย์
ๆอ้าวมันมีเซเว่นที่นี่
เอาไว้เอาไว้นั่นแหละมันจะหมด
ขอบคุณและสวัสดีครับ